โอ้แต่ได้ยากเลยว่ะ ที่แข็ง
ฮะ
อยู่คนชื่อสี่บ้านก็ไปเอาตัวผมงูผมก็จะย้ายไปหมดละ
<laughs>
ผมย้ายหนีแม่แล้วว่ะไอ้แม่จะสอบบ้านอะไรวะ
สามสองสาม gc ครับ สามจุดห้าคิว ไอ้สามสามพัน สามพันห้าร้อยคิวครับ บ่อนี้ ป๊าดบักเง่ผลตัวนี้
ตัว L
ตัว L วะ ไปใส่นี่ ตอนนี้คนขับกำลังเดิน เดิน track line ครับเดิน track line <laughs> ป๊าดโชเฟอร์ <laughs> ระหำได้ใจจริงๆครับ <laughs> เราว่าเราขุดมือละบอครับ เออ ขุดทั้งกลางคืนด้วย กลางคืนหอดหกทุ่มเดี๋ยวปะ
อ่าตีสามครับ
ตีสามแล้วก็นอน
แล้วก็นอนแล้วก็นอนประมาณสามสี่ชั่วโมงก็ลุก
โอ
เจ็ดโมง้ก็ลุก
เออนำต่อ
ทำต่อจนแล้ว
โอ้โหนี่ครับ บ่อบ่อสองพันหนึ่งนี่เบิดน้ำมันประมาณจากถังครับปลารุ่นเนี่ย
ตีไปแล้วสามถังครับ
ตีไปเลยสามถัง
ตีไปสามถังถ้าคนขับบอกเก่งอ่ะเพิ่นนี่บ่ฮอดครับ อยู่ในราวสองถังครึ่ง
อืม อืม ตีไปสามถัง
ครับตีไปสามถัง
อืม
สามถังก็หมื่นห้าแล้วคนขับอีกบ่อละสองพันห้าเนี่ย
เออ เออ นี่ครับแคท ถามป๋าแกบอกว่ามันตกไปห้าล้านครับ แรงเร็ว ฟังเสียงครับ มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ครับผมของแคทเนี่ยก็คือมันจะดัง นี่ครับ เร็วไหม สุดยอดครับความเร็วนะ เมื่อก่อนแคท เมื่อรุ่นก่อนก่อนนะครับอาจจะไม่สู้นะครับไม่สู้โกเบครับเรื่องความเร็ว แต่ทุกวันนี้ครับแคทเขาทำมาเนี่ย เรียกว่าไม่แพ้ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ค่ายใดนะครับความเร็วครับ การสู้แข็งก็ไม่แพ้ครับ อืม การสู้แข่งนี่ถือว่า มีชื่อเสียงมาตลอดครับ โอ้โห นี่ครับจับระดับ ระดับ พันคูครับ เออ สุดยอดครับ ความนุ่มนวล พี เอ็ม เขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับน่าจะประมาณ เจ็ดพัน ครับ โอ้โห เออ <laughs> ยันตัวนี้ โอ้กวนเอาเลย จึกจึกเลย จึกเออหือ ต้องยอมรับในคุณภาพของพวกปุ้งกีพวก เอ่อเหล็กครับสุดยอด แคปเนี่ย ทนทานครับ เออเนี่ยเจอของแข็งกับงานเนี่ย control นี่เบามากนะครับเป็น control ไฟฟ้าครับ เยี่ยมไปเลย โอ้โห เมื่อกี้เขาใหญ่ครับ พูดเหรอ คนขับ ฝีมือมากครับเนี่ย ดูจากท่าทางครับ เทคนิคการ วางดินครับ โอ้ ราคา ก็ ออกจะสูงๆครับแต่ว่า คุณภาพก็อย่างที่ว่าแหละครับผม ป๋าแกบอกว่าตกไปห้าล้านพอดีครับคันนี้ แพงกว่าซานี่ เอ่อ ล้านกว่าครับ แพงกว่าซานี่ล้านกว่าครับเกือบ ล้านเจ็ดล้านแปดพี่น้อง ล้านหกล้านเจ็ดครับ โอ้ เร็วเหมือนใจสั่งครับ โอ้ สวะแท็กกับของลูกพี่ เร็วฟ้าผ่าเร็วฟ้าผ่า คนขับค่อนข้างจะโหดหน่อยครับ ขับโหดครับ ทุกวันนี้ต้อง เร่งงานครับ สองพันหนึ่งร้อยคิว ใช้เวลาทำหนึ่งวันครับ หนึ่งวันกับ ถึงหกทุ่มครับเสร็จเลยครับ ลงตอนเช้าครับ สุดยอดครับ โชเฟอร์นี่ก็ได้เงินดีนะ เดือนละห้าหกหมื่นนะครับเนี่ยถ้าขับแบบนี้เนี่ย ขับเหมาครับ ตกวันละ ถ้าขับเร็วแบบนี้ก็วันละสองพันครับสองพันกว่าบาทครับ โอ้ ดินแข็งครับ ดินตับ รถเร็วคนก็ต้องเร็วด้วยครับ ถ้ารถเร็วคนขับช้าคนขับฝีมือไม่ถึงก็ ไม่ได้ครับ ต้อง balance กันครับคนกับรถ ชืบชืบชืบดึงพวดพวด ดึงไปเทียเดียวต้องเป๊ะครับ นี่ครับ ยกเสยยกเสยครับ สวบดึงวึบยกขึ้น สวิงมาเท โยนตึมโยนตึม เอ้ย บึบ อุ้มขึ้น วางบึบ โอ้เร็วจริงครับ รุ่นนี้ก็กำลังเครื่องมีไว้ขับปั๊มอย่างเดียวครับ มีไว้ขับปั๊มอย่างเดียว ส่วนพวก พัดลมต่างๆนะครับ อ่าเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าหมดเลยครับพัดลมไฟฟ้าระบายความร้อนด้วย เอ่อพัดลมไฟฟ้าครับ เป็นเทคโนโลยีของ แคทครับ รูปทรงก้นนั้นอวบอิ่ม โอ้โหคนขับ ฝีมือครับ สวบ อุ้มดินเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็ยกครับ โอ้ เดินเครื่องนิ่มมาก เอกลักษณ์ของเสียงเขาเลยครับ มากินน้ำอ่ะโอ้ ดูเดือดดีรีว่ะ เดินมาเติมน้ำมันครับ แน่นอนแน่นอน คนขับนี่ไหม โชเฟอร์ไหมคือได้ใจเถอะวะ
ตัวน้ำหยัง
หืม
เดี๋ยวครับ ฮะ มีอยู่มีอยู่ลงมีอยู่ มีมิตรโคก ครับครับมีอยู่
<laughs>
สามพันคิวนี่ก็ดี สองมือเครื่องก็ดีพวกแล้ว
สามพันห้า
ครับสามพันห้า
สองมือครึ่ง อืม
พวกแค่กันแล้วกัน
สุดยอดเลย
เวลามากินก๋วยเตี๋ยว
แรงนี่ก็ดีบ่ฮอดเครื่องนึงมันบ่เฮ็ดทำมือเครื่องความ
อ๋อ ครับอยู่นี่แต่ใดบ่ครับป๋า
ร้อยละสิบ
บ่ครับอยู่นี่แต่แต่ใดบ่บริษัทเนี่ย
โอ้
ฮึ
ตั้งแต่ ปีกายนี่วะเหรอครับ
ฮะ
ปีกายนี่
อ๋อ
เขาเขาออกกันละ
เจ้ ตะกี้ขับอยู่นำไผ
กี้ผมก็มีแม่โคของเจ้าของ
ฮะ
กี้ก็มีแม่โคของเจ้าของ
โอ้มีแมคโครของเจ้าของ
เออ
เดี๋ยวนี้ไปใส่อ่ะ
อืม มาขับรับจ้างเอาดีกว่าติ
ขายดินตัวมันเก่าเนาะ
<laughs> เอาเมียขึ้นมาขายทิ้งเสร็จน่ะ
สอง โอ้เมียขายดินบ่ได้เมีย
<laughs> อ่ะอ่ะ
รับจ้างครับเอา
เอาเจ้าพ่อเอา
ได้หลายกว่าติ
น้ำเย็นก่อน
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆเอาไปก่อนเติมเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวผมจิพักกินเขาพอดีนะครับ
อืม
บ้า
อ่า
พักกินข้าวโอ้ยระวังระวังด้วยเนี่ยเด้อ
ครับครับ